อัญญาอัญญาจุ๊บหลังพิธียังจุ๊บหลังพิธี
อะไร
แล้วมาจุ๊บมามียังอ่ะ
จุ๊บมามียังจุ๊บมามียังคะมามีจุ๊บมามีก่อน
จุ๊บมามีหน่อย เอา จุ๊บมามีหน่อย
จุ๊บอยู่ จุ๊บน้องยังลูก
เอาแว่นมาให้ใส่
วันนี้
เออ
พ่อพีพ่อพีจุ๊บน้องยัง เออ เอาใส่แว่นเหรอจะใส่
อ่ะใส่แว่นหน่อยหืม
ไหนมานะโบใส่ให้
โอ้ จุ๊บใหญ่เลย ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนมาจุ๊บพ่อหน่อยสิ
ไหนพ่ออยู่ไหนไปจุ๊บจุ๊บสิ โอ้โหจุ๊บเราแต่ไกลมาเลย
รัก
กับปากเปาะมาด้วยนะ
ไหนไม่ใช่มาจุ๊บตุด
ไหนนี่
พี่น้องพีทำไม
นี่พ่อพ่ออยู่นี่ค่ะ
พ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่ออยู่ไหน
ไหนปลาฉลามเนี่ยยังไงคะ
มาฉลามนี้ยังไง มีการเอียงหัวนะ
อัญญาอัญญาจุ๊บหลังพิธียังจุ๊บหลังพิธี
อะไร
แล้วมาจุ๊บมามียังอ่ะ
จุ๊บมามียังจุ๊บมามียังคะมามีจุ๊บมามีก่อน
จุ๊บมามีหน่อย เอา จุ๊บมามีหน่อย จุ๊บยังไงทำไมเอาหัวหม่งอะลูก
จุ๊บแก้มมามีลูกจุ๊บแก้มมามีก่อน
จุ๊บแล้วเหรอ เอาเอา
อ่ะจุ๊บพิธีจุ๊บพิธี
พ่อพ่อหมุนตัวกลมแล้วตอนนี้
จุ๊บพิธี จุ๊บพิธี
จุ๊บไปที
อ่ะปะ
แถมแถมจุ๊บพี่พีด้วยเหรอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยน้องน้องจุ๊บอยู่ จุ๊บน้องยังลูก
เอาแว่นมาให้ใส่
วันนี้ พ่อพีพ่อพีจุ๊บน้องยัง
เออ
เออ เอาใส่แว่นเหรอจะใส่
อ่ะใส่แว่นหน่อยหืม
ไหนมานะโบใส่ให้
โอ้ จุ๊บใหญ่เลย
พิธีจุ๊บน้องยัง
นี่
ไหนพิธีจุ๊บน้องยังครับ
นะโบใส่ให้นี่มา
พิธี
เอาสิมาเดี๋ยวมันทิ่มตาหนูลูกอยู่เฉยๆสิ เดี๋ยวสิอยู่เฉย
โอ้โห ได้
ทำไมเป็นไรทำอะไร
หันจ้า
โอ้ยมีปากด้วย น่าเกลียดจังเลย
เออ
เสียงดัง
ขำเสมือน
เขาไม่ได้ชมลูก มันมีเขาว่า
ตามทำเสียงเหมือนฮันเซอร์
ดูซิน้องฮันคิวตามพี่พีเลย นี่
นี่ก็ไม่สายแบบก๊อปปี้แบบเร็ว
ไปแล้วนะ
copy paste
ใส่ cover
copy paste เลย
อัญญามาหอมพ่อมั่งสิ ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนมาจุ๊บพ่อหน่อยสิ
ไหนพ่ออยู่ไหนไปจุ๊บจุ๊บสิ โอ้โหจุ๊บเราแต่ไกลมาเลย
ไหน
ทำปากเปาะมาด้วยนะ
ไหนไม่ใช่มาจุ๊บตูดพี่พี่น้องพีทำไม
ไหนนี่
นี่พ่อพ่ออยู่นี่ค่ะ
พ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนมาจุ๊บพ่อก่อน
ไป ไปจุ๊บพ่อพ่อไปจุ๊บพ่อพ่อเร็วพ่อพ่ออยู่ไหน
จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อนแล้วมา
อ่ะมาจุ๊บพี่ธีต่ออ่ะไป
ไหนมาจุ๊บพ่อก่อน
ไหนไปจุ๊บพ่อพ่อสิ
ไหนไหนพ่อพ่ออยู่ไหนคะ
จุ๊บพ่อก่อนพ่อพ่ออยู่ไหนอุ้ย
ไม่ใช่คนละคน
ไอ้ว่าจะมาจุ๊บพ่อเหรอ
จุ๊บจุ๊บก่อน
อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
เอามาจุ๊บพ่อ ฉลาดแล้วนะไอ้วาไอ้วาจุ๊บพ่อมั่งสิจุ๊บพ่อหน่อยสิไอ้วาจุ๊บพ่อหน่อยสิ
อันนี้ต้อง turn around
turn around หน่อยอ่ะ turn around turn around ทีนึง ไหนจุ๊บสิ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยลูกจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจะไปไหนจุ๊บก่อน จุ๊บอย่างเงี้ยโอ้โห
คนละความสามารถ
โอ้ยังไม่ได้โหลดโปรแกรมเหรอลูก
อัญญาไป turn around ตรงนู้น
จุ๊บหน่อย อ่ะพ่อใส่ให้
turn around ตรงนู้นนู่นตรงนู้นตรงพ่อเลยไหน turn around นี่ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง
Turn around
turn around
turn around เลย
นี่ นี่
เก่ง
นี่ ตบมือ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 โอ้ยโอ้ย
เบาเบา อะตบมือ
ไหวไหมลูกไหวไหมลูก
อะตบมือค่ะ
อ่ะระวังมันทิ่มคอนะลูก
วันนั้นเขาทำอะไรได้อีกนะที่พี่โบสอนเขาอะ
ยิงฟัน
นี่นี่คนนี้
นะอัญญานะอัญญายิงฟันซิ
แต่เราต้องทำให้เขาดูด้วยนะคะว่าแบบยิงฟัน
ไอ้ยิงฟันหน่อยยิงฟันอื
ไม่ไม่ปลา
ยิ้ม
ม
ฉลามปลาฉลาม
ฉลาม
อ่ะยิ้มปลาฉลามหน่อยยิ้มปลาฉลามหน่อย
คนนั้นปลาฉลาม
ปลาฉลามยิ้มยังไง
อัญญา อัญญายิงฟันสิยิงฟันยังไง
คันเอาเอาแว่นออกจากมือเขาดีกว่าป่ะ
ยิงฟันให้แบบนี้ดูสิไหนยิงฟันยิง
ไปไปนู่น
ไหนยิงฟันหน่อยแล้ว
ฟันเร็วๆยิงฟัน เขาทำอย่างนี้ ไหนยิงฟันสิยิงฟัน
เอา
เดี๋ยวรู้ปะเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอาเอาลมขึ้นเหรอลูกลมขึ้นเหรอคะ
นี่ป๊อปอายป่ะเนี่ย หน้าแดงเลย
เอา
กินผักผักขมไป เอาซะงั้น ไม่ได้ยิงฟันแล้วลูก
เอาอะไร
ป้า
พ่อใส่
อัญญา
อ่ะตบมือหน่อยอัญญาตบมือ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 
อัญญาบอกกำลังเบ่งอยู่
หักใน
ไอ้ปลาฉลามทำงานปลาฉลามยิ้มปลาฉลามหน่อย
อ้าว
อะไรอะเราอะ ยิ้มมันยิงฟัน
ไหนปลาฉลามยิ้มยังไง
ไหนปลาฉลามยิ้มยังไง
อี ปลาฉลามยิ้ม
ไหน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 กันดูหน่อยใกล้ๆหน่อยสิให้พ่อดูใกล้ๆหน่อยสิ
ไหนไหนไหน ไหน ไหนปลาฉลามยิ้มยังไงคะ
มีการเอียงหัวนะ
ไหนให้อีกทีปลาฉลามยิ้มยังไงคะ
ชาร์จมากเกินไปแล้วเหรอ
ยิงฟันยังไงยิงฟัน
อ้าว โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์โชว์ของเต็มที่เลย
ยิงปะ ยิงฟันปะ
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
อัญญาจมูกอยู่ไหนดูสิพ่อดู
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายปลาฉลามยิ้มยังไงลูก
ปลาฉลามยิ้มยังไงคะ ไหนปลาฉลามยิ้มยังไง อี
ยิงปลาฉลาม